แดนเซอร์สุดขั้วในแบบคุณ
ทุกท่านครับ และนี่คือประสบการณ์ความสุดขั้วครั้งใหม่จาก S ที่จะทำให้คุณเหนือกว่าเท่กว่ากับ S สุดขั้วในแบบคุณ และขอเสียงดังที่สุดต้อนรับนะครับ ตัวแทนความสุดขั้วพรีเซนเตอร์ทั้งสามคนของเราครับ คุณบี้สุกฤษฎิ์ตัวแทนความเท่สุดขั้ว คุณโตโน่ภาคินครับตัวแทนความสนุกสุดขั้วครับ และคุณไมค์พิรัตน์ตัวแทนความซ่าสุดขั้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุดขั้วเปล่า สุดขั้วเปล่า
สวัสดีครับ
สุดขั้วเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมอ่า วันนี้ครับนี่เรียกว่าเป็น step แห่งความซ่าเลยนะ step ที่สุดขั้วเลยนะครับ โดยคุณทั้งสามคนนะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนในความสุดขั้วเพราะเขาบอกว่า S เนี่ยนะครับต้องสุดขั้วในแบบคุณ เพราะฉะนั้นต้องถามเลย แล้วสุดขั้วในแบบคุณของทั้งสามคนเนี่ยอ่าเป็นยังไงกันบ้างอ่า
ผมขอชิงตอบก่อนแล้วกันครับได้ครับครับผม
ชิงตอบก่อนเลยนะสุดขั้วแบบโตโน่เป็นไงครับ
สุดขั้วผมเนี่ยต้องเป็นความสนุกครับ
ความสนุกเลย
เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบเต็มที่นะ
อ่า
คือว่าเรียกว่าตั้งแต่เกิดมาจะทำอะไรเนี่ย มันต้องมีความสุขแล้วก็ออกมาจากใจ
อ่า
ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็เลยรู้สึกสนุกใครที่อยู่ใกล้ผมเนี่ยจะรู้สึกสนุกไปกับผมด้วย
ใครที่อยู่ใกล้สนุกหมดเลย
พี่เชื่อไหมว่าถ้าใครที่อยู่ใกล้ผมจะรู้สึกสนุกไปด้วย
จริง
โดยที่ไม่รู้ตัว
เพราะว่าคุณเป็นคุณเป็นคนมีความสุข
ไม่เชื่อไปดู
ยังไง
เฮ้ย
สนุกจังเลย
เห็นไหมครับผมบอกแล้ว
อ๋อแค่นั้นเอง
จะเอาไหม ครับไม่เป็นไรครับครับผม
อย่างนี้เดี๋ยวถ้าลงไปข้างล่างนี่เจออะไร
ครับก็ก็ต้องแยกให้ดีระหว่างสนุกสุดขั้วกับบ้าสุดขั้วครับผม
อยู่ใกล้ๆนี่ต้องสนุกทุกคน
เฮ้ยแบบเมื่อกี้นี่เป็นแบบไหน
น่าจะเป็นอย่างที่สองครับ
เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเนี่ยแต่ขอให้เป็นสุดขั้วแล้วกัน
ครับผม
นะครับโตโน่นี่เขาสนุกสุดขั้ว
ครับ
อ่าคนต่อไปใครครับ
ของผมครับด้วยความที่ผมนี่เท่สุดขั้ว
คุณบี้ครับ อ่า
นะฮะทำทุกอย่างต้องสุดขั้วนะครับไม่เป็นในเรื่องของงานการร้องการแสดงการเต้นทุกอย่างสุดขั้วทำด้วยแววตาที่มุ่งมั่นครับ
ครับ
แววตาที่มุ่งมั่นนี่ทำยังไงครับ
ดู
ดูอ่าดูแววตา
โอ้โห คือสื่อได้
สื่อได้
สัมผัสได้
เรามุ่งมั่น
แค่แววตาก็เห็นแล้วนะว่าเท่แน่นอนนะหลายๆคนนะครับแฟนคลับเนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็ติดตามความเท่ของคุณมาตั้งแต่ต้นแล้วเหมือนกันแล้วก็จะเท่ตลอดไปเหมือนกันสุดขั้วนะฮะอันนั้นสนุกสุดขั้ว
ครับ แน่นอนครับ ครับผม แน่นอนครับ ครับ
อันนี้เท่สุดขั้ว
มุ่งมั่นแล้วเมื่อไหร่แต่งครับ
ครับ
ครับว่าว่าไงนะ
อะไรนะ
มุ่งมั่นแล้วเมื่อไหร่แต่งครับพี่
มุ่งมั่นแล้วเมื่อไหร่แต่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรบ้าง
อ๋อมั่น
ครับอย่าทะเลาะกันครับเรารักกันดีกว่า
ครับ
ครับผม
อ่า
ไม่ต้องรู้ว่าไมค์นี่มันเปิดตลอดไม่ใช่พี่ที่ถือขึ้นแอบก็ได้
อ๋อ ครับมากระซิบเขาก็ได้ยินอยู่ดี
อ๋อครับ
ครับ
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลทำไมไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ไม่ว่าจะนินทาหรือพูดอะไรทุกคนได้ยินหมด
ครับเมื่อกี้แอบกระซิบแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาละครับถึงตาของคุณไม้แล้วครับผม
ครับเฮ้ยโจ้
นี่เรียกว่ากระซิบ
ครับ
ผมว่าแกมายืนตรงนี้ดีกว่า
ผมอย่าใจเย็นครับผม
ไม่ไงใครอยู่ใกล้ๆก็สนุกไง
อะไรคือสุดขั้วของคุณไม้ครับ
อ่า
ของไม้นะครับต้องซ่าสุดขั้วครับ
เดี๋ยวก่อนขอท่าซ่าอีกทีหนึ่ง
มันน่ารักมากเลยท่าซ่า
อ๋อเอาซ่านี่เขาต้องทำท่านี้กันอ่ะทุกคนลองซ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ่าอ๋อนี่คือท่าต้า
เออ
ซ่า ซ่าสุดขั้วครับ
อ่ะ
นะฮะเป็นคนคิดอยู่นอกกรอบนะครับ
ซ่า
ครับ
ผมนะฮะ
อ๋อ
นะครับเมื่อกี้ไม้ได้ออกนอกกรอบไปนิดนึงนะครับก็นะฮะเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับผมนะฮะแล้วก็เต็มที่กับทุกๆสิ่งที่ทำครับผมนะฮะของพี่บี้มุ่งมั่นนะครับของไม้
ซ่าสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวของเราเท่เราเท่ตัวครับ
อ๋อครับ
เท่สุดขั้วครับและสายตาจะมุ่งมั่นครับไม้มุ่งแต่งอย่างเดียวครับ
ครับ
นี่ไงนี่ไงเขายังไม่เลิก
คือหมายความว่าคนที่รักใครรักจริง
อ่าใช่
คบใครไม่หวังแต่งงานอ่าครับ
แน่นอนครับผมแต่หาไม่ได้นะครับณจุดนี้
ครับ ครับผมหาต่อไปครับผมผมเป็นกำลังใจ
หาต่อไปครับ
นั่นแหละอาจจะมั่นหรือจะแต่งจะยังไงหรือจะซ่าหรือจะสนุกนะครับผมจะเท่ก็ขอให้มันสุดขั้วแล้วกัน
ครับ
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 นะที่สำคัญนะครับผมนี่เขาบอกว่าเมื่อกี้สุดขั้วในแบบคุณแล้ว
ผม
ครับผม
นะครับและหลายๆคนก็ได้เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์เนี่ยนะครับที่สุดขั้วมาแล้วก็คือได้ลองดื่มอ่าได้ดื่มเอสกันแล้วด้วยเป็นยัง
ครับ
ครับ
ไงบ้างครับความรู้สึกหลังจากที่ได้ดื่มเอส
ครับ
มันซ่ามาก
อ่า
ครับ
แล้วมันก็อร่อยมาก
ครับ
เมื่อกี้ผมได้ดื่มสองแบบ
ครับ
ครับ
มีทั้งแบบอุ่น
ครับ
และแบบเย็น
ครับ
อ่าจริงๆคือแบบที่มันยังไม่ได้แช่กับแบบที่แช่แล้ว
ใช่ใช่ลองทั้งสองแบบ
แต่จะบอกว่าแบบไหนก็อร่อยคือกัน
แมนแมนแมน
ครับ
กินแบบนี้คนเหนือกินคนเหนือกิน
อ่าคนเหนือ
กินได้ทั้งประเทศ
แบบไหนก็อร่อยเหมือนกันนะเจ้านะฮะ
อ่า
ครับ
ถ้าผมก็ขอฝากเอสไว้ในหัวใจของเจ้าเหนือตัวนะเจ้า
อ่า อ่าอันนี้อันนี้ต่อไปคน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 
เป็นคน กรุงเทพบ้านอยู่อำเภอเมืองครับผม
คนกรุงเทพคนกรุงเทพ
หน้าตาเท่มาก
ครับผม ครับผมก็ฝากเอสไว้ในใจของ
คนกรุงเทพยังไง
คนอีสานคนครับผม
ครับ
เป็นคนกรุงเทพเหรอ
มักเอสหลายๆกินหลายๆแซ่บอีหลีครับผม
เอ อ
พอแล้วพี่ผมไม่ได้ตลกสุดขั้ว
อันนั้นอ่าอันนี้อันนี้อันนี้
เหนืออีสาน
เหนืออีสาน
อ่านี่นี่นี่
ภาคกลางภาคกลาง
ภาคภาคอะไรภาคอะไร
เป็นคนภาคกลางครับผมและ
ครับผม
ขอพูดยังไงครับทีนี้
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ครับ
เนี่ยแกพูดภาคกลางเสร็จปุ๊บพี่เขาจะเป็นใต้ให้
ได้ยินติดไมค์อยู่
พอไม้ดื่มเอสไปแล้วเนี่ยไม้รู้สึกยังไงครับผม
ยังไงครับเชิญครับ
ครับผม
เอาจริงนะครับผมขออธิบายความรู้สึกก่อนนะครับผมนะฮะคือที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเครื่องดื่มนะครับและทุกคนอย่างที่เห็นนะครับมันเป็นน้ำนะครับ
ครับ
แต่พอดื่มเข้าไปเนี่ย
ผมเอาขวดฟาดเลยฮะคุณไม้
เขาเป็นน้ำ
ครับใครเขาก็รู้ว่าเป็นเครื่องดื่ม
เขาต้องเกิดก่อนเขาต้องเกิด
เออ
คือความรู้สึกของคุณที่คุณกระโดดเข้าไปเนี่ย
ก่อน
เดี๋ยวคุณโตโน่อย่าอย่างนั้นเขากำลังนิ้วถึงความดีงามและความอร่อยอยู่
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
อย่าไปขัดเขา
ครับได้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 ครับผมผมไม่ขัด
ไม่น่าจะจับไปเลยเมื่อกี้
เอาใหม่
ข้างในเสื้อแกแหวกตัว
เอาใหม่ ลองใหม่คัดคัดเออลองลองลองอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ คุณไม้ครับ
สมมติว่าโตโน่ไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้นี้โอเคอ่า
ได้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 ผมจะเงียบเลย
นั่นเอาแล้ว
ทำไมผมรู้สึกเหมือนโดนคน
กดกดดัน
ครับผม
ลุมอย่างนั้น
ยังไงยังไง
คือผมดื่ม
หนึ่งสองอ่า
คือ
อ๋อ
เห็น
ครับ
เออ กลับบ้านกันนะ
ใจเย็นครับผมอย่าเพิ่งกลับ
คือตอนแรกเนี่ยผมดื่มเข้าไปเนี่ย ผมเห็นว่ามันเป็นเป็นเป็นน้ำเป็นของเหลวถูกไหมฮะแต่ว่าพอดื่มเข้าไปเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกได้ว่ามวลสารมันเปลี่ยนอยู่ข้างในปากผม
เฮ้ย มันอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เออผมผมก็รู้สึกเหมือนกันผมรู้สึกเหมือนกัน
แล้วแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่ออธิบายต่อ
รู้สึกว่ามันเหมือนมีแบบเป็นฟองๆซ่าๆอยู่ในปากแบบว่า
ซ่าความซ่าในปาก
แล้วมันแบบเหมือนเราไม่ได้กินน้ำอย่างเดียวอยู่มันแบบมันเหมือน
มันกินใจเข้าไปด้วยมันกินใจเราเข้าไป
ให้เขายืนด้วยกัน
ผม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 พยายามไปกับเขาครับผมสุดขั้ว
ครับ ผมผม คุณช่วยเขาไปเลยผมยืนนิ่งๆผมเอาตัวรอดครับ ผมก็จะพูดอะไรผิดไปนะฮะผมยืนสอน
ครับครับผม
เอางี้นี่นะครับไหนๆคุณพูดมาถึงเนี่ยว่ามันเป็นน้ำเข้าไปอะไรนะเป็นมวลสารที่
ครับ
ครับครับ
เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแล้วอะไรนะ
ครับ ครับ
มันซ่าแล้วมันกิน
ครับมันเป็นของเหลว
มันซ่าครับผมมันไม่ใช่กินน้ำมันกินใจครับ
ใจมากๆเลยตอน เอางี้นะครับผมถ้าอย่างนั้นนะครับอยากจะให้คุณทั้งสามคนตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับขึ้นมาใหม่นะแต่ตอนนี้เนี่ยได้ลงไปแล้วก็มอบความเนี่ยสุดขั้วให้กับทุกท่านพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรตินิดนึงได้ไหม
จะ ดีครับ
อ่าโอเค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 อ่าลงไปด้านไหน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 นิดนึงครับ
ด้วยความยินดีครับ
ดีนะครับ